สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นลิโป้นะครับผมทุกคนก็ patch เนี่ย มันน่าเล่นตรงที่ Frost Cape เว้ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเดี๋ยวมีรูปขึ้นให้โป๊ะนะครับผม skill ติดตัวหลังจากการใช้ skill การโจมตีครั้งต่อไปภายใน 5 วินาที จะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น 100บวก 30% พลังโจมตีต่อเป้าหมายและศัตรูภายในระยะ 3 เมตร และลดความเร็วเคลื่อนที่ลง 30%สำหรับฮีโร่ระยะไกลจะเป็น 20%เป็นเวลา 0.5 วินาที cooldown อยู่ 0.65 วินาที ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยครับทุกคน 0.5 วินาที cooldown เพียงแค่แบบ 0.65 คือถ้าลิโป้มันกด skill 1ครั้งใช่ไหม รอแป๊บหนึ่งมันก็จะได้ slow อีก แล้วมันก็จะ slow อีก slow อีกพอเข้าใจไหมประมาณนั้น แล้ว skill 2มันก็ยังแบบ slow ได้อีกนะครับผม skill 3ก็ slow ได้ คือแม่งแบบน่าจะ โอเคอ่ะประมาณนั้นนะครับสำหรับ patch ใหม่ผมก็คิดว่าดีมากนะ จะได้แบบว่า ออก item นู้น item นี้นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปรับชมในเกมกันดีกว่านะครับผม
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ ชื่อเพจ แอดมินต้น TP7 เพจนี้ผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่มีโกง ใครที่กำลังมองหาไอดีคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ เรามี ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท แนะนำเพจนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
ใส่เลยเลเวล1ใส่เลยสำหรับเลงใส่เลยใส่เลยนะครับผม จริงๆตอนนี้ ตัวเราสู้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับแทบจะทุกตัวเลยยกเว้นหยานนะครับ ยกเว้นหยานตัวเดียวเลยเกมนี้ ที่น่ากลัวนะสำหรับการดันเลน split lane นะแต่หยานเกมนี้เขาเป็น support ด้วยนะครับ ชนกับ assassin นะครับรองเท้าเกาะตอบโจทย์มากนะครับ มันเวทตั้งแต่เมื่อไหร่วะขอโทษว่ะเพื่อน เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันเอาป่าเอาป่า เอาป่ามาเลย เอาป่ามาเลย1 kill 2 kill ตัวที่3ตัวที่3มัน flicker โอเคครับลิโป้ up skill 1นำนะครับผม เขาเอาแดงไปแล้ว ยืนกับลิงอะรองเท้าเกาะนะครับมีผมไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆคอมเมนต์ว่า เหมือนกับ rank อะไรสักอย่างเลยแหละเขาบอกว่า ให้ออกรองเท้ากันสตะ หืมหืม หืม หืม slow ดิครับ ให้ออกรองเท้ากัน stun เพราะว่าเดี๋ยวลิงมัน stun <laughs> มีฮานิดหน่อย ฮากันนิดหน่อย ฮากันนิดหน่อย จริงๆมันต้องออกรองเท้าเกาะนะครับทุกคนกันกายภาพไปเลย stun ไม่ต้องกลัว stun มันแป๊บเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย
อุ้ยไหวปะล่ะ
การต่อสู้ของข้า
อุ้ย flicker flicker โยกโยกไปข้างหลังอ่ะแล้วกูโยกตามบ้าง โยกตามบ้าง คือต้นเกมอ่ะเราเล่นได้ทุกตัวเลยนะครับผมสำหรับลิโป้ของเรานะ จานก็เล่นได้นะ ลิงนี่แบบว่าชิวๆเลย ตอนนี้เรามี ulti แล้วชิวๆเลยนะครับเราสามารถกดเลนได้เติมเพื่อนได้ก่อนนะ แต่ว่าก็ต้องระวังสำหรับไบรท์นะครับ
ยังไม่พร้อม
ระวังการโดนลุมนี่แหละเผื่อมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง อ้าว ulti ไปแล้ว เอ้ย ulti มาไวนี่ เอาไดดีครับ ไดดีครับ ได้กันอย่างเมามัน
ใครยังอยากโดนอีกไหม
คือ re-rank แรกๆอ่ะมันจะมีผู้เล่นที่ เก่งไปเลยกับอ่อนไปเลยการโซโล่ผมเข้าใจนะครับ กูก็แพ้ชนะแพ้ชนะเนี่ยทุกวันนี้ลงแพ้แทบจะบ่อยแล้ว ตอนนี้มาดักนะครับสำหรับการ dash เข้ามาเมื่อกี้เพื่อนๆไม่ทันก็พอได้เขาจะไม่รู้นะครับ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ เราจะได้แบบตอดฟรีนะแล้วก็เคลียร์เลนได้ด้วย ตัวเรามันชนะมันเคลียร์เลนได้นะครับ
จะไม่มีใครก้าวผ่านข้า
ดูว่าเขาจะเข้ามา
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
อันนี้เป็นคอนเทนต์จริงจังนะครับเพื่อนๆเอาแบบใช้ไต่แรงได้
ข้าจะคอยปกป้องนาง
อันไหนที่แบบเกรียนๆผมก็จะบอกเพื่อนๆก่อนว่าเอ้ย อันนี้แบบเอาฮานะขำๆแต่อันนี้แบบจริงจังนะครับ นี่ต่อมาเราก็จะออกเป็น Frost Cape ไปเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ส่วนลองกินุสนะครับผมลองกินุสสำหรับ fighter อย่างเราเนี่ยยังสามารถออกได้นะแต่พวก assassin อย่างเช่น
รวมตัวเตรียมบวก
ซูก้าเนี่ย ออกเป็น Broken Spear ก็น่าจะดูดีกว่าในฐานะที่ฝั่งตรงข้ามมีเกราะน้อยนะครับ หายแล้ว อ้าวกดดีครับสวนดีครับ ดีนะตัวเรามันยังเก่ง ยังออกได้อยู่เดินอ้อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วีรบุรุษงั้นเหรอ
stun flicker
ต้องการให้คนรอบ
แบบแม่นๆไปเลย
An enemy has been defeated.
ลองกินุสมันจะดูกรอบฮีโร่อยู่ประมาณ600นะครับผมซึ่งถ้ากรอบฝั่งตรงข้ามเยอะกว่าประมาณ 900 พันหนึ่งให้ออกมูรามาศาสตร์ไปเลยนะครับแต่เกมนี้ไม่น่าจะมีนะ
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงนั้น
ไม่น่าจะมีเกาะที่เกินพันนะครับก็ลองกินุสตอบโจทย์ละไม่ต้องเปลี่ยนเป็นไอเทมนะครับเป็นมูรามาสะ ดึงหน่อย ดึงไปหลังหน่อยตอนนั้นเยอะ ใส่ดิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมยังเก็บอันติไว้อยู่ เวเลส เวเลสน่าจะไหวนะ เวเลสเรา เล่นกันตึงมาก
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
เกมนี้ผมจะไม่ออกตัดเลือดด้วยนะครับก็ เล่นเป็นสายแทงให้เพื่อนเลย เพราะว่าเป็นเวเลสนะเวเลสยืนไม่ค่อยไหวนะครับ เราไปยืนค้ำอีกตัว
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
หรือว่าจะเล่นแนวแบบแนวโป๊กก็ได้โป๊กเข้ากับเวเลสไปพร้อมกันเลย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
ระเบิดคิวอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ
ต่อสู้ของข้า
วันนี้เราจะมาลอง test สายคอสเฟสจะพูดคอสเฟส
มีความหมาย
Frost Cape นะครับ ได้แล้ว
วีรบุรุษงั้นเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
แล้วก็ 3ตัว เกิน ลงล่างนี่ครับ ล่างเพื่อนโดนครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ล่างเพื่อนโดนครับ
ถูกโจมตี
แพนด้าแยกกันนายไปเอาหยาน ผมเอาลิงแยกกันทำหน้าที่ แยกกันไปเติบโตแยกกันไปเติบโตเอาตัวนั้นไปผมขอตัวนี้ ตัวนี้ผมขอตัวนี้เอฮัทขอแยกกันทำงาน
ต่อสู้จริงๆ
ช่วงรีแรงมาใหม่ต้องแบบโอ้โหรัดกุมมากนะเล่นกันแบบตึงมากนะครับ ขึ้นไปการบอล <laughs> การบอลให้เพื่อนก่อน เอาไหมล่ะ
ใครก้าวผ่านข้าไปได้
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะลุง กูเหรอโทษครับน้องขอโทษครับน้องแต่พี่มันอันตราย ปิดตูดมัน ปิดตูด
โจมตี Dark Slayer
ไม่โดดว่ะ ลานเจอได้สักที มาดิกูส่วนแม่งเลยส่วนแม่งเลย
ใครยังอยากโดนอีกไหม
ใครอยากโดนอีกไหม
ที่พุ่มไม้นั่นก่อน
แค่นั้นเอง
โคตรเถื่อนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนถามเข้ามาว่าพี่ลิโป้เนี่ยมึงเก็บ stack ยังไงของเองวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ดู stack เลยนะเว้ย ก็เวลาใส่ศัตรูได้ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ปกติลิโป้มันเก็บได้10 stack ใช่ไหม ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
ใน fight ผมไม่คิดอะไรเลยเอาแค่แบบ
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
สู้ได้ trade เลือดได้กับเขาก็พอนะครับ เดี๋ยว stack เรามันวนเรื่อยๆเองนะครับ พอ late game เราได้จาก Frost Cape cooldown นะ
เยี่ยม
cooldown skill Frost Cape
แค่นั้นเองเหรอ
ลองกินุสนะครับ มันก็จะวนมาเรื่อยๆแหละให้เพื่อนใช้เรื่อยๆนะครับ
เลนกลางระวังด้วย
แล้วเราคิดมากใส่เลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ที่จะคิดก็คือก่อนเข้า fight เนี่ยเข้ายังไงอะไรทำนองนั้นนะครับ <laughs> ตาย ตาย ตายดิครับ บ่อยซึมอ่ะกูบอกเลยเจอกันน้อง ตายค่ะป้อม
ช่างเป็นวันที่เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
ช่างเป็นวันที่บอกการต่อสู้จริงๆ ไหวนะ cooldown ulti แป๊บเดียวนะครับถ้าเพื่อนขี้เกียจกลับบ้านก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในแข่งเนี่ยเขากลับบ้านกันนะ เขาแบบกัก skill กันจัดเลย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
นี่เรา solo rank นะครับลง rank
สู้เพื่อข้า
ช่างมันปลาย
และป้องความ
เน่ แค่นี้เลือดเราก็เต็มแล้ว ulti เราก็มาแล้ว ชิวชิว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เกมนี้ ulti เอ้ยไม่ใช่ cooldown ผมน่าจะ 40% นะ cooldown ชิบหายแล้ว ว่าออกก่อนเลย ออกก่อนเลย
หลีกไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไหมอะ อยากเล่นอยู่นะแต่รอเพื่อนทำ wave ก่อนแล้วกันนะครับ
วีรบุรุษงั้นเหรอ
อุ้ยยานเปิดเตะ
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ตีน ตีน
ไม่มีใครก้าว
จะตายจะตายสองตัวจะตายสองตัว กูจะตายแล้วหนึ่งตัว อ้าวไม่เงย ตอนแรกก็ดู minimap เพื่อนกูเยอะไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไรถือว่าเราพลาด
ขอโทษด้วย
ขอโทษครับ แต่ตอนนี้เกมมันไม่ค่อยเดินนะครับผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่หลายนาทีแล้วนะ กลัวหยานตัวเดียวแต่จริงเลทมันสองตัว
หลีกไป
เพื่อนเข้าอย่างสวย ป้อมครับ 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 ต่อได้นิดหน่อย late game ฝั่งเขานะครับมี2ตัวหลักๆเลยนะมีลิงแล้วก็ หยานนี่ตึงสุดเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ที่เหลือไม่เท่าไหร่แล้วก็มีผม ทีมผมนะครับเป็นลอเรียวนะน่าจะเก่ง late game อยู่นะครับ
ป้องอาณาจักรมังกร
อาณาจักรมังกร ลุยนี่ครับลุม1ลุม2 1ลุม2รับให้ก่อนออกเลยจ้า
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวต้องรีบจบนะครับตอนนี้ไอเทมเราบิวมาดีแล้ว
ระวังมังกร
ชิ้นสุดท้ายนี่แหละผมยังชั่งใจอยู่ถ้าเป็นเกาะเกิดเสร็จ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ขอทำเลนแป๊บ
ข้าต้องการคู่ปรับที่
มันเสียวกลัวเสียวอย่างเดียวเลยตัดเลือดหยานไม่พอเนี่ยครับ ถ้าสปิดในเลนอะไรอย่างเงี้ย เขาส่งหยานมาดันอะไรเงี้ยโอ้โหผมไม่ได้เลยนะเพราะมันจะใกล้15ทีละ ถ้าส่งลิงมาพอสบายเลยชิวๆตัวเดียวปะเนี่ยตัวเดียวปะเนี่ย เอา3ตัว อ่ะ3ตัวชิบหายแล้ว ไม่ปิดกูหมดเลย เชี่ยแล้ว dark จะเกิดดูกูตายตอน dark เกิด เวรกรรมชิบหาย ได้อยู่ เย้
Dominating.
สี่เท่าสี่เท่าสี่เท่า สี่เท่า ลิงอยู่นี่ ไอ้ไบรท์
คอย
ไบรท์มานี่มาทะเลาะกับผม มาทะเลาะผมไบรท์ carry carry แคร์ใจ ถึกอยู่ ยังมีคนมาแล้วคนมาช่วยผม โคตรน่ากลัวยืนสับกับมันเนี่ย เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave ไม่น่ามามั้งต้องกลับก่อนนะครับ พอเห็นแบบประสิทธิภาพของ Frost Cape ไหมผมคิดว่า มันสนุกดีนะ มัน cooldown แป๊บเดียวนะ 0.5 แล้วก็ 0.65 แป๊บเดียวนะครับ มันไปเลย slow slow นะ มันมี damage ด้วยไงประเด็นมันมี damage ด้วยนะครับสำหรับกะ Frost Cape ของมันนะ passive ของเขานะครับ ขอตั้งลำ กูต้องไปล้วง carry ว่ะ ไอ้ฮัทต้องไปล้วง มันต้องไปล้วง carry ดูไว้น้องดูไว้น้อง1 รุม 3ปล่อยซึม ไปล่ะ ตึงแม่ง ดีแรงมาวันแรกตึงชิบหาย มีการร้องไห้กันเกิดขึ้นนะครับโรมมั่วมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มัน ถามว่าไวเลสไม่มั่วนะผมว่าไวเลสไม่ค่อยมั่วนะครับ
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย
อันนี้ต้องแม่งขึ้นต้องขึ้นของสูตรละ
การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความ
ถ้าไม่ขึ้นของสูตรนี่แย่เลย เราสามารถมาแก้ไขตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น ออฟ Arctic Orb ก่อนนะครับแล้วก็เป็น Rock Shield ต่อมาก็จะเป็น Death Sickle นะครับ
วีรบุรุษงั้นเหรอ
เกี่ยวของเรานั่นเอง3ชิ้นนี้นะครับ
เพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ตามนักแข่งเลยโปรลีก เกมมันยืดเยื้อละ
An enemy has been defeated.
ผมก็พะวงอยู่ต้องทำเลนล่างนะ เช็ค โอเคไม่น่ามี
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
เช็คลิงนี่แหละ เพื่อนไม่ใส่กันแล้ว
An ally has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
อ่ะ มาดิน้องปล่อยซึม ลิง ตันไปหนึ่งดอก
Enemy double kill.
สับของ
An
เอา ของสูตรไปแดก
defeated.
เอาของสูตรไปแดกมาเน่ อันติกูใหม่อีกรอบแล้วไง กูเปิด
ใครก้าวผ่านข้าไปได้
เสียใจด้วยน้อง พี่มันมีของสูตรพี่มันมีของสูตร แต่เกาะเกิดหมดแล้วล่ะสิประเด็น ใช้อะไรเด
เลนกลางระวัง
ขึ้นเขียวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
หลีกไป ข้าต้องการคู่ปรับ
จะขึ้นเคียวหรือตัดเลือดดีวะ
แยกพระสุธา
น่ากลัวแล้วอะ โอเคตอนนี้เรามาเวท ตัวนู้นตัวนี้ก่อนนะครับ
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
เพราะบางตัวเขาแบบของยังไม่ทันได้เต็มเนี่ย
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
ก็เวทไปได้นะ เรือตายไหมเนี่ยตรงนี้ ก็เป็นไอเทมคู่ใจครับสำหรับทารอน เสร็จเล็บละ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  <laughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย20 นาทีลิ้นกูพันละ ทารอนก็จะเป็น สายในก่อนที่เขาออกกันนะ
คอยปกป้องอาณาจักรมังกร
ผมก็กลับมาออกนี่แหละ
ข้าจะคอยปกป้องนางเอง
ผมคิดว่ามันดีนะสำหรับลิโป้ ดีมากด้วยไม่ใช่ว่าดีธรรมดาดีมากด้วยเนี่ย โจมตีไวดูดเลือดนู่นนี่นั่น
An ally has been defeated.
หายแล้วเพื่อนไฟกันวะ ลิงตัวเดียว
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
เอาป้อมได้ก็โอเค ควบ
แยกพระสุธา
โอ้โหกลับมาเยอะกลับมาเยอะซะด้วย สวยอันนี้สวยงามโจ แต่ไม่ค่อยสวยว่ะได้ป้อมสลิมเสียเกาะเกิด กูเสียชีวิตและเพื่อนเสียหมดเลย ไม่สวยเท่าไหร่ ฝั่งเขาได้ Dark Slayer ไปแบบชิวๆเลยนะ โอ้ยครับตอนนี้ฝั่งเขาก็ได้ Dark Slayer แล้วนะครับ
รวมตัว
เราต้องมากันบ้านนี่แหละ
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
และ creep ก็เริ่มแข็งขึ้นทุกนาทีนะ ยิ่งปล่อยยื้อไว้นานเราจะยิ่งเคลียร์ creep ยากนะครับสำหรับหมาม่วงเรา เฮ้ยหมาม่วงฝั่งเขา
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่ ระวังพุ่มไม้ด้วย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย
ถ้าเกมเดือดๆผมจะลงแบบคลิปยาวๆเลยครับ
การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความ
เอาแบบมันๆเกมนี้ก็มันนะแค่นี้ก็มันแล้ว ยังไฟกันไม่จบเลย
ต้องการกำลังเสริม
ถ้าตัดไม่ได้เองต้องไปเคลียร์ในแล้วล่ะ
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
เองต้องไปเคลียร์ตรงนี้แล้วล่ะ มันเปิด
ถูกโจมตี
ตัน โทษทีว่าไวเลส ไม่ทัน ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน แล้วกลับไปบวกแบบตึงๆไบค์รวบไปก่อนเลย เฮ้ยไม่โดนหรอ เอ้า อย่างวะ จำได้ว่าเคยกระโดดข้ามขื่อนี้ได้
หลีกไป
โอ้โหแพทช์ใหม่แกทำให้ฉันดูแย่ หรือว่ามันกระโดดไม่ได้วะไม่รู้เหมือนกัน เริ่มลำบากแล้วดูดิ
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
คลิปเริ่มตีโคตรแรงแล้วนะครับ
ระวังมังกร
ระวังมังกร คือตอนนี้มันไม่มีmy god ชิบหายแล้ว carry กูล่วง
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริง
อะไรก็ได้อะใครก็ได้อะ ที่ไม่ใช่ carry กับ
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
mage อะ ตอนนี้ carry กับ mage สำคัญ คือสำคัญกว่า ถ้ามันได้ยิงฟรีอะกับเพื่อนได้ลำฟรีอะ
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
เราสามารถ แทงหน้าให้ได้นะ
ถอย
เดี๋ยวต้องมาวัดกันไฟสุดท้าย
จะต้องมีความหมาย
ช่วยดู เวเรส Dark Slayer ยังไม่เกิด
อันนี้ติ๊กบอกเพื่อนไปนะครับ
นางคอยปกป้องอาณาจักร มังกร
Dark Slayer 27
ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
3 ตัวเท่าที่เห็น โอ้4ตัว เต็มคาราบาว แพนด้าแยกเพื่อนไม่อยู่ไม่ fight แล้วกัน ไม่ fight เด้อไม่ fight เด้อไม่ fight เด้อ
ระวังพุ่มไม้
รับพอ เดี๋ยว ปล่อยกูเคลียร์เลนคนเดียวแบบเงาเงา อยู่ความเดียวดาย ไม่ ไปเช็ค dark ไปเช็ค dark ไปเช็ค dark
ข้า
เช็ค dark
ต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
กูอีกแล้วสินะนี่ก็ต้องเป็นคนแก้แท็บ เช็ค dark ดิครับ
รวมตัว
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
โอ้ยเพื่อนโดนเปิด
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้
เชื่อเลยกันแล้ว ลิงลิงลิงโอ้โห carry กู carry โดนล้วงไปก่อน เอลสูเอลสูเอลสูหมดแล้วเอลสูหมดแล้วเอลสูหมดแล้ว สวย
Double kill.
โอ้นายกับเรานี่ ยืนยงคงกระพันจริงรอเลี้ยว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไหวปะวะ
รวมตัว
ลองดู
หลีกไป
ไม่เงย เขี่ยก็ลำบาก ได้มากสุดก็
วีรบุรุษงั้นเหรอ
น่าจะได้แค่ป้อมนี้
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
อ๋อ
Rainbow.
ถอยละโอเคถอยถอยถอยก็ถอย โอเคเขาเกิดเขาเกิด
Pain comes from desire.
สวยสวยสวยเล่นกันแบบตึงจัด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไร
ไอตัวนี้ที่ผมบอกอย่าไปใส่กับมันตอนเลเวล
ต่อสู้ของข้า
15 อย่าไปใส่กับมันเด็ดขาด
จะต้องมีความหมายจะไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
ตัวอะไรก็ได้นะครับเจอหน้าใครก็ได้ไม่ใช่หยาน late game ไม่ใช่หยานยิ่งเราไม่ดอกตัดเลือดนะครับเราจะเอามาแทงให้เพื่อน
รวมตัว
คือตอนนี้เราหมดแล้วไงก่อคงก่อเกิด
ระวังมังกร ข้า
เกม30 นาทีแล้ว
ต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
ตึงแม่งทุกวัน
โจมตี
ตรงนั้น4อ่ะให้เต็มที่เลย4ตรงนี้1ถ้ากูมีตัดเลือดนะกูใส่แม่งแล้วเนี่ย เต็มที่เลยตรงนั้น4
An ally has been defeated.
โอ้ ตัวแรกกูเห็นเป็น carry อาร์ต กำลังไปจ้า แต่หยามันก็กำลังมานะหยามาแล้วมาพร้อมกัน
Defeated. An ally has been defeated.
มาพร้อมกัน
An ally has been defeated.
เชี่ย เพื่อน เพื่อน โอ้โหแม่งบอสแมป โอ้แพ้ โอ้ แต่สนุกแพ้แล้วยังไงก็แพ้นะครับ นี่เจอเราเรียกกูลำไปหน่อยรำตึง ล่วงไปหนึ่งก่อเกิดเสียไปหนึ่ง ทำเต็มที่แล้วรอเลี้ยว
บ้านของเรา
สนุกสนุกสนุก เย้งั้น ผมให้เก่งๆตัวเดียวเลยนะ late game หยาน ลิงแม่งทำอะไรไม่ได้เลย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลิโป้ สาย Frost Cape ที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมก็คิดว่า มันดีนะมันดีสำหรับลิโป้อยู่เหมือนกันนะใช้ได้แบบบางตานะครับ ลดอยู่แล้ว เล่นอย่างนี้ลดอยู่แล้วปกติก็ไม่ค่อยหรอก report อะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวไปพักก่อนนะครับผมสวัสดีครับ